ตั้งแต่โควิด-19 ได้รุกรานเข้ามาในประเทศไทย สนามบินถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สายการบินจำเป็นต้องหยุดดำเนินการเพื่อลดการกระจายเชื้อทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ จนกระทั่งเร็วๆนี้ได้มีมาตรการผ่อนปรนของภาครัฐ ให้สายการบินสามารถกลับมาบินระหว่างจังหวัดได้ และเพิ่มเที่ยวบินของชาวไทยที่ต้องการกลับมายังบ้านเกิด แต่ทว่าความกังวลของผู้คนยังไม่หายไปไหน เชื้อโควิด-19 ก็เช่นกัน ด่านควบคุมโรคจึงถือว่าเป็นตะแกรงชั้นแรกในการกรองผู้เดินทางที่ติดเชื้อจากผู้เดินทางคนอื่น วันนี้ HITAP ได้พูดคุยกับนายแพทย์กติกา อรรฆศิลป์ตัวแทนจากด่านควบคุมโรค สนามบินสุวรรณภูมิ เกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจคัดกรองที่ผู้เดินทางจะได้พบตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในประเทศ
เล่าตั้งแต่เดินลงมาจากเครื่องเลยเนาะพอเดินลงมาจากเครื่องปุ๊บเขาก็จะแจ้งทีมที่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็ลำเลียงให้ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยมานั่งห่างกัน1 เมตร แล้วก็เช็คเอกสารตรงที่นั่งตรงนั้น โดยที่นั่งเนี่ยก็มีการทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา ทุกไฟลต์แล้วเขาก็จะแยกกลุ่มคนที่ต้องพบแพทย์ออกมาก่อน อย่างเช่น คนที่ไปอยู่ต่างประเทศนานๆ แต่ว่าขาดยา มีโรคประจำตัวแล้วขาดยารักษาโรคต้องขอยาเพิ่ม หรือว่าคนท้องที่ยังไม่ได้ฝากครรภ์ หรือว่าคนท้องเพิ่งแรกท้องท้องแก่ ที่แบบจำเป็นต้องให้แพทย์ประเมินก่อนว่าไปอยู่โรงแรมได้ไหม หรือว่าคนที่เดินไม่ได้ คนที่เป็นมะเร็ง คนที่แบบดูแลตัวเองในสถานกักตัวไม่ได้ เขาก็จะแยกออกมานั่งอยู่ข้างๆเลย สมมุติยกตัวอย่าง ไฟล์หนึ่งมี 200 คนเนี่ย มีคนประเภทเนี้ย10 กว่าคน เขาจะแยก 10 กว่าคนออกมานั่งข้างๆ แล้วก็ให้แพทย์เนี่ยลงไปดูทุกคน ว่ามีไข้ไหมมีอาการไหมโรคประจำตัวคืออะไร ต้องการพบแพทย์เพราะอะไร พอได้ข้อมูลทั้งหมดมาแล้วเนี่ย เราก็จะส่งไปที่โรงพยาบาล โดยที่ทำการตรวจให้ก่อนด้วย ตรวจให้ก่อนเพราะว่าเราต้องส่งไปโรงพยาบาลอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากให้ไปเสี่ยงกลายเป็นผู้ติดเชื้อเนี่ยเอาไปแพร่ที่โรงพยาบาล ส่งแลบไปที่จุฬาเลย แล้วก็ไปรอผลแลบที่โรงพยาบาลเจอแพทย์ ถ้าผลแลบปกติแล้วเขาดูแลตัวเองได้ก็ส่งกลับไปที่โรงแรม ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไม่ได้ต้องแยกตัวออกมาก็คือผู้โดยสารปกติ ก็จะได้รับการเช็คเอกสาร ถ้าเอกสารครบ ก็จะไปตรวจอุณหภูมิรายคนก่อนผ่าน thermoscan อีก อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่แบบยิงหัว แล้วก็ใช้เกณฑ์ต่ำมาก 37.0 เลย ตั้งแต่ 37.0 ขึ้นไปเนี่ยให้ยิงหูซ้ำ พอยิงหูซ้ำแล้วเนี่ยว่ามีไข้จริงเนี่ยเราก็จะโอเคคนนี้เข้าเกณฑ์ คนที่เข้าเกณฑ์เนี่ยก็จะโดนแยกออกไปตรวจ ห้องตรวจก็จะเป็นห้อง smoking room ก็ไปนั่ง ปุ๊บเราใส่ชุดพร้อม แล้วก็ส่งตัวอย่าง ก็คือจิ้มจมูกเขา ส่งตัวอย่างไปที่จุฬาหรือรามา เก็บตัวอย่างเสร็จปุ๊บ เราก็จะติดต่อประสานงานกับทุกฝ่าย เช่นทั้งตม AOT แล้วก็โรงพยาบาลปลายทาง ว่าคนนี้เข้าเกณฑ์นะ คนนี้จะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลก่อน เพื่อที่จะรอผลแลบโรงพยาบาลปลายทางของเราเนี่ยเขาก็ใจดีมาก เขาก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น เพราะว่าเขาก็ต้องทำงานโรงพยาบาลเขาด้วย ดูพื้นที่เขาด้วย แล้วก็เรามีเกณฑ์นี้เราขอส่งไปนะ เขาก็ให้ความร่วมมือดีมาก มีรถมารับแต่งแบบ full PPE มารับ เอาไปส่งก็มีระบบกักตัวในโรงพยาบาลของเขา
เกณฑ์ในการแยกผู้เดินทางที่มีความเสี่ยงมีทั้งหมด 3 ปัจจัยในการพิจารณา นั่นคือพื้นที่ที่เดินทางมา อุณหภูมิร่างกาย และอาการป่วย ซึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ มีเกณฑ์พิเศษของตัวเองที่กว้างกว่าที่อื่น
เกณฑ์เนี่ยเราเปลี่ยนตลอดเวลาเนาะ ก็จะล้อกับเกณฑ์กลาง เขาก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกต้องมาจากอู่ฮั่นก็จะเริ่มพื้นที่ก็จะเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้น ล่าสุดก็คือทั้งหมดแหละทั่วโลก เป็น pandemic แล้วก็ส่วนเกณฑ์ไข้เนี่ยเราก็จะกว้างกว่าเกณฑ์กลางเหมือนกัน อย่างช่วงแรกเกณฑ์กลางเอา 37.8 อะไรเงี้ยครับ เราก็จะเอาจุด5 จุด5เราก็เอาจุด3จุด3เราก็เอาจุด0เราอยากตรวจเยอะๆส่วนเรื่องอาการเนี่ยถ้าเข้าเกณฑ์กลางเราก็จะถือว่าคนนี้เข้าเกณฑ์เราก็จะตรวจ แล้วก็แบบทำตามระบบ แต่ว่าถ้าไม่เข้าเกณฑ์ อย่างเช่นช่วงแรกๆเนี่ย มีไข้อย่างเดียวไม่มีอาการ เราถือว่ามันไม่เข้าเกณฑ์นะ แต่เราก็ตรวจอยู่ดีอันนี้เป็นจุดพิเศษมากเพราะว่าเราสามารถตรวจได้นี่ เรามีแลบที่ใจดีกับเรา เรามีโรงพยาบาลที่ใจดีกับเรา เราอยากตรวจเยอะ พอผลออกปุ๊บเราก็โอเคสบายใจ ก็แจ้งเขาแจ้งสายการบินได้
สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังวางแผนเดินทางโดยเครื่องบินอยู่ คุณหมอมีเรื่องที่จะแนะนำครับ
ถ้าตามหลัก Travel Medicine เราเนี่ย เราจะแยกเป็นก่อนเดินทาง ก็คือเตรียมตัวก่อนเดินทางเนาะ ระหว่างเดินทางก็คือพออยู่ในพื้นที่ที่เราไปแล้วเนี่ย เราต้องสังเกตตัวเองยังไง แล้วก็หลังเดินทางกลับมา เราควรจะทำยังไง คือหลักๆที่อยากแนะนำคือเราต้องอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเนาะ ถ้าเราไปตรงนี้เราจะไม่ไปพื้นที่เสี่ยง เช่น ถ้าเขาเปิดให้ไปจีนได้เราอาจจะยังไม่ควรที่จะไปตลาดหรือว่าที่ที่คนชุกชุม เราควรจะต้องป้องกันตัวเองในขณะที่เดินทางไป พอเตรียมตัวเราก็เอาอุปกรณ์ที่จำเป็นไป พอไปถึงจะได้มีแมสใส่ มีถุงมือไว้ใช้บางครั้ง มีแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลา หรือว่าสามารถหาที่ที่ล้างมือได้ ทำประกันสุขภาพไว้ ประกันนี่สำคัญมาก เพราะว่าเราไปอยู่ดินแดนเขาเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าไปอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราป่วยขึ้นมาจริงๆ เขาจะทำอะไรให้เราได้บ้าง แล้วเราต้องศึกษารายละเอียดของประกันให้ดีด้วยว่าถ้าอาการมันแย่จริงๆเนี่ย เขาถึงขั้นว่ามีแบบ medical escort มาส่งเราไหม แล้วก็หลังเดินทางกลับมาเนี่ย เราก็ต้องให้ความร่วมมือในการคัดกรอง ถ้าตอนนั้นมาตรการยังต้องแบบกักตัว 14 วันอยู่ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าโอเค เรา willing ที่จะไปนะ เรากลับมาเรา willing ที่จะร่วมมือคัดกรอง สังเกตอาการตัวเอง แจ้งอาการถ้ามีอาการ แล้วก็ไปกักตัว